คลิปนี้ผมก็จะเดินทางไปติดตั้ง Quick Shifter ที่บางปะกงนะ ตอนนี้ก็ทริป0กิโล ตรงนี้นะก็จะเป็นที่ตั้งของเพจผมนะ พิมพ์ชื่อเพจใน Google Map ได้เลย พิมพ์ว่าสายเหินช็อปก็จะเจอที่ตั้ง
Okay.
นั่นแหละครับ นำทางมาถ้าอยากมาติดตั้ง ผมก็ถึงแล้วนะครับ มากี่กิโล 59 กิโลนะ เกือบ 60 กิโล ก็โดยประมาณ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามาติดตั้ง ลูกค้ามาแล้วเราเริ่มติดตั้งกันเลย
Okay.
โอเคนะครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Quick Shifter ตัวรุ่น V5 ใน R3 นะครับ Yamaha R3 โอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงการเตะเกียร์นะครับ ว่ามันจะได้อารมณ์สักเท่าไหน โอเค มาดูกัน รบกวนพี่ปิดให้หน่อยครับ โอเค คนนี้ก็เป็นพี่เจ้าของรถนะครับ โอเค พี่ขับเลย เดี๋ยวผมขอซ้อนท้ายฟังเสียงท่อเตะ shifter สักหน่อย <laughs>
เอาแบบไหน
เอาแบบปานกลางก็ได้ครับ <laughs> ปานกลางก็ได้ <laughs> เดี๋ยวรอบตัดผมตกรถ <laughs> นี่ไปมองนี้ โอเค ผมจะเอาไม้ไว้ตรงนี้นะ ได้ครับ โอเค ไปฝากปิดกุญแจรถให้ผมเนี่ย ขอรบกวนด้วยไอ้ โอเคนะครับได้ยินไหมเอ่ยเดี๋ยวมาลองฟังเสียงแบบพี่ซัดยาวๆเอาเลยพี่ โอเคก็ พี่แกก็ยังมีว่าวเกียร์หนึ่งอยู่แต่ว่าก็โอเคนะ เมื่อกี้แกรีบเข้าเกียร์เกินไปมันก็เลยมีอาการว่าวนะ โอเคก็ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถทักมาสอบถามผมได้มาอีกแล้วมาแล้ว โอ้เสียงท่อสะใจมากเลยโอเคถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะตอนนี้ผมเดินทางมาติดตั้งนอกสถานที่เลย โอเค มาผมขอถามความรู้สึกพี่หน่อย
โอ้มัน
มันมากนิ่มนิ่มไหมพี่การต่อเกียร์ เป็นไง
นิ่มนิ่มครับ
โอ้ยเมื่อกี้พี่แบบจัดเต็มเลย
ยังว่าวอยู่ยังว่าวอยู่ยังไม่คุ้นตีน
<laughs> ใช่ยังไม่คุ้นตีนนะพี่เนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้แหละ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะผมพูดหลายรอบแล้วแหละนี่นะครับก็ติดตั้งจริง เป็นเซ็นเซอร์นะครับที่ติดตั้งลงไปโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่ขอบคุณมากครับ ครับผม ผมก็เดินทางกลับชลบุรีแล้ว วิธีการติดตั้งสามารถทักมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะส่งวิธีการติดตั้งให้ดูเป็นแนวทางก็ถ้าใครจะสั่งซื้อไปติดตั้งนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย โอ้มันสวยดี ที่ไหนเนี่ย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she